ไม่เหมือนกับมองด้วยกล้องอ่ะ กล้องมันเล็ก
มันดำเลย
ถ่ายกันรอบดับปิดปี ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก Niagara Falls ในฤดูหนาว ประมาณต้นเดือนมีนาคม ก็มีคนมาเที่ยวบ้างนะ แต่ว่าพวกทัวร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ปิดไปหมดเลย เดินเล่นรอบๆเกาะ นี่คือแผนที่น้ำตก Niagara Falls แล้วก็เดินมาจากโรงแรมเมื่อเช้านี้ แล้วก็ ข้ามเกาะมาที่ตรงนี้แหละ เกาะนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงในสี่เหลี่ยมตรงนั้นแหละ เมื่อวานหิมะก็ตกทั้งวัน วันนี้ยังดีที่ไม่ตก แต่ว่าจุดที่อยากจะลงไปได้อะอย่างเงี้ย มันก็ปิดหมดเลยอะ close เพราะว่าอันตรายหิมะตกแล้วก็ พื้นมันลื่น เขาบอกด้วยนะว่าถ้าใครข้ามไปจะโดนจับ ถ้าได้เดินไปตรงนั้นก็สวยดีนะ น้ำตกก็จะอยู่หลังหมอกละอองฝน ก็ไหลลงไป นกเต็มเลย คนเข้าไปไม่ได้แต่เป็ดเข้าไปได้ สบายเลย นี่มันล่องแก่งขนาดยักษ์ ใหญ่มาก น้ำก็แรงมากๆด้วย สุดนี้เป็นจะงอยของ Goat Island เราจะนั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า ชมวิว อย่างนี้ ได้มาแล้ว ตั๋วไปที่ Cave of the Wind เดี๋ยวรอเวลาเราก็จะไปลงลิฟต์กัน เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรามาดู movie
Mr. Snowman.
พอดีมาช่วงหน้าหนาวก็เลยไม่มีคนเลย โล่งมาก เงียบเหงา เมื่อกี้เขาบอกว่าเราลงลิฟต์มาใช้เวลา 23 วินาที ก็ลงมาถึงข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้มันจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ แล้วก็แต่ว่าถ้ามีคำถามอะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่างคุยได้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นลิฟต์มา
อันนี้ก็ใช้เวลาไม่
โอ้ ตรงนี้นกเสียงดังมากเลยอ่ะ โวยวายกันสุดๆโอ้ แดดออกแล้ว โอ้ไอ้ตรงนั้นสายรุ้ง เอ้ยมันเป็นที่ที่นกโวยวายเยอะมากจริงๆนะ ดูดิ อะไรกัน อะไรกัน โวยวายอะไรกัน อันนี้เป็นทัวร์ที่ชื่อว่า Cave of the Winds and Bridal Veil Falls นี่ ปกติที่เราเคยเห็นเขามากันเขาต้องใส่เสื้อกันฝนด้วยนะ แบบเหมือนเห็นน้ำกระเด็นมาถึงพื้นแล้วก็ตัวเปียกไปหมดเลยอะ Niagara Falls เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เพิ่งบอกมา คือตอนนี้เป็นหน้าหนาวค่าเข้าก็ 12 เหรียญ แต่ว่าเราจะเดินได้ถึงแค่ตรงนี้มันไม่ใช่ cave แต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนอ่ะ ดูจากในรูปอ่ะทุกคนจะเปียกกัน เพราะว่ามันเดินแบบมันจะมีบันไดต่อขึ้นมาอีกที่มันใกล้น้ำตกกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยไม่เปียกไง เพราะเราอยู่ไกลหน่อย ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน Observatory Deck แล้วก็จะเห็นน้ำตกจากมุมสูง สวย วันนี้เข้าฟรี Devil's Hole Trail Ski Level Moderate Stair Lock for round trip including new trip นี่อะไร อ๋อ จากทางข้างบนเดินลงบันไดมา แล้วก็ไปทางนี้ ก็จะไป Whirlpool ได้ มันขรุขระใช่ไหม เนี่ยขรุขระ ก็มีป้าย